สวัสดีครับผมพบกับ Trading WithToptrader กับการแบ่งปันการเทรดฟรีนะครับ เนื้อหาที่ผมนำมาแบ่งปันในวันนี้ก็คือเรื่องของการแชร์มุมมองในการเข้าไปเทรดก็จะได้แชร์จากประสบการณ์ตรงจากประสบการณ์จริงของตัวเองนะครับที่ได้อยู่ตลาดในตลาดแห่งนี้มาค่อนข้างหลายปีนะครับมีเทรดเดอร์ท่านหนึ่งครับที่เข้าไปเทรดทองคำเทรดคู่เงินต่างๆรวมออเดอร์ที่เขาเทรดนะครับประมาณหลายหมื่นออเดอร์ครับซึ่งแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เราคิดได้ที่เรารู้ได้เลยว่าหลายหมื่นออเดอร์เนี่ยจะต้องมีการใช้ระยะเวลานานอาจจะต้อง 5 ปีถึง 7 ปีอาจจะมากกว่า 7 ปีขึ้นไปด้วยซ้ำใช่ไหมครับ 2 ก็คือเขาจะต้องมี ความรู้ จะต้องมีประสบการณ์ และจะต้องมีบทเรียนมากมากๆเลยเพราะว่าการที่จะเข้าเทรดหลายๆหมื่นออเดอร์เนี่ยมันจะต้อง โอ้โหต้องสุดยอดมากๆครับและที่สำคัญเลยคือเขาเทรดมือล้วนๆเลยครับ เทรดเดอร์ท่านนั้นก็คือผมเองนี่แหละนะครับผมก็ได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาเป็น จากประสบการณ์ตรงจากประสบการณ์จริงมาเล่าให้กับทุกท่านเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะได้แชร์มุมมองในเรื่องของการเข้าไปเทรดครับก็เวลาที่เราเข้าไปเทรดเนี่ยมันก็จะ ตลาดก็มักจะมีการเล่นตลกกับเราบางทีเข้า sell ปุ๊บราคาวิ่งขึ้นเข้า buy ปุ๊บราคาวิ่งลงติดเหวติดดอยบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ในช่วงที่เราเข้าเทรดตำแหน่งที่เราเข้ามันอาจจะไม่ดี 2 ก็คืออาจจะไม่มีการวางแผนมาก่อนในคลิปนี้ก็จะมีหลักการเล็กๆน้อยๆครับที่จะนำมาเป็นมุมมองมาแชร์กับทุกท่านนะครับ เวลาที่เราทำการเข้าไปเทรดนะครับ เราเปิดกราฟขึ้นมาปุ๊บโดยเฉพาะมือใหม่ใช่ไหมครับ มือสั่นตัวสั่นลิกๆนะครับอยากจะกดออเดอร์พอเห็นราคาวิ่งแบบโอ้โหวิ่งดี ไปที่มุมซ้ายครับแล้วก็เลือกจำนวนล็อตแล้วก็กดเข้าไป เห็นลงก็กด sell ปุ๊บนะครับโดยที่เราคิดอยู่อย่างเดียวครับว่าถ้าเรากดไปแล้วเนี่ยพอราคาวิ่งลงไปประมาณนี้ประมาณนี้500จุดเราจะได้กำไรเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับซึ่งเราจะคิดถึงในเรื่องของกำไรอย่างเดียวโดยที่เราไม่มองในเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลักนะครับนั่นคือโดยเฉพาะมือใหม่เนาะพอติดลบแล้วก็ทำไงครับก็ถืออาจจะถือรอจนเขากลับมากำไร บางครั้งก็อาจจะถือติดลบอาจจะ ไปเรื่อยๆครับผิดทางไปเรื่อยก็ทำให้ติดเหวติดดอยไปครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องคำนึงถึงก่อนที่เราจะทำการเข้าไปเทรดนะครับนี่คือเป็นมุมมองจากประสบการณ์ตรงๆเลยคือในช่วงนี้ก็เริ่มที่จะเข้าฝักแล้วนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ก็อาจจะ ต้องมีมุมมองในลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือ ระบบเทรดครับ การที่เราจะเข้าไปเทรดแต่ละครั้งเราจะต้องมีระบบเทรดเป็นหลัก ระบบเทรดอาจจะประกอบไปด้วย ระบบเทรดมากกว่า1ระบบ 2-3 ระบบก็ว่ากันไปครับระบบเทรดที่เราเลือกใช้จะต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับสภาวะตลาดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันด้วย ตลาดตอนปัจจุบันนี้เป็นยังไงระบบเทรดไหนที่เหมาะสมที่เราจะเลือกใช้นะครับในระบบเทรดเราจะต้องมี Win rate ที่สูงนะครับ คือระบบเทรดเราของเราจะต้องมีการทดสอบมาแล้วว่าสามารถทำกำไรได้จริง เราเคยทดสอบไหมครับ ระบบเทรดของเราบางครั้งเราจะเข้ามาเทรดโดยที่เราจะคิดระบบเทรดขึ้นมาเอง แล้วก็เอามาใช้กับตลาดจริงเลย ซึ่งบางครั้งผลลัพธ์ที่ได้ครับ มันอาจจะขาดทุนมากกว่าได้กำไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปทำการทดสอบก่อนว่ามี win rate ที่สูงไหม ระบบจะเป็นกฎเกณฑ์ที่ช่วยให้เราครับว่าเราจะต้องทำตามกฎนะ บังคับให้เราทำตามลู่ทางที่เราออกแบบมาเท่านั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มีระบบเทรดล่ะ พอเราเทรดแบบนี้นะครับ เห็นลงก็ sell เห็นขึ้นก็ buy คือมันจะเป็นการเทรดแบบสุ่มครับ เทรดไปลุ้นไป ถ้าราคาถูกทางก็ได้กำไรไปก็คือถือว่าเป็นการ เทรดแบบโชคดีไปครับ ถ้าขาดทุนผิดทางก็โชคร้ายไป ก็คือมันจะเป็นการสุ่มมากกว่าเนาะ เทรดไปปุ๊บเนี่ย โอกาสที่จะเกิดขึ้นมี 50-50 แถมเราเสียเปรียบด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเรากดออเดอร์เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราติดลบทันทีนะครับ นี่เป็นบัญชีทดลองผมนะครับ คือการเข้าเทรดแบบสุ่มก็คือพอราคาลงมาทำกำไรปุ๊บ สักพักหนึ่งก็กลับไปติดลบ นั่นคือเป็นการเทรดที่เราไม่มีระบบเทรด เราเข้าไปแบบสุ่มๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีระบบเทรดเป็นหลัก เราคิดอันดับแรกเลยคือเราต้องคิดถึงระบบเทรดก่อนว่า พอราคาอยู่ในช่วงนี้เป็นไปตามระบบเทรดของเราไหม ถ้าไม่เป็นไปตามระบบเทรดเราจะเลี่ยงเทรดโดย ทันทีเลยครับ ไม่มีข้อแม้ ถึงแม้ว่าจะเห็นราคาวิ่งๆก็ตาม เราจะไม่เข้าไปเทรด เราจะต้องรอเทรดตามระบบเท่านั้น คือถ้ามีระบบเทรดเราจะชัวร์มากกว่าใช่ไหมครับ นั่นแหละก็คือคิดถึงระบบเทรดเป็นหลักครับ ข้อ 2 ครับ พอเรามีระบบเทรด เราใช้ระบบเทรดมาเราต้องมีการออกแบบแผนก่อนที่จะเข้าไปเทรด แผนของเราจะมีองค์ประกอบอยู่ 2 ข้อหลักๆครับ 1 ก็คือตำแหน่งในการเข้าเทรด เราเห็นว่าสมมุติว่าตอนนี้ราคาเป็นไปตามระบบเทรดเราแล้วว่ามีสัญญาณขายแล้วก็เป็นจุดเข้า sell ครับ สิ่งแรกคือตำแหน่งในการเข้าเทรดจะต้องคำนึงถึงจุดตัดขาดทุนก่อน ก็คือจุดเสี่ยงนั่นเองครับ จุดเสี่ยงของเราเมื่อเทียบกับจุดเข้าครับ สมมุติว่าผมเข้าณปัจจุบันตรงนี้แล้ว stop loss ของผมจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 จุดนะครับ ประมาณนี้ผมจะวางไว้ตรงจุดสูงสุดของราคาที่สร้างขึ้นประมาณ 700 จุด TP ของผมจะต้องมากกว่า 2 เท่านะครับ ก็คือ 2 เท่าขึ้นไปครับ ก็คือเท่าตัวนั่นเอง มันถึงจะคุ้มเสี่ยง เราคำนึงถึงความคุ้มค่าด้วยนะครับ คืออันดับแรกคือจุดเข้าเทรดจะต้องคำนึงถึงจุดตัดขาดทุนเป็นอันดับแรก จุดเข้าระยะของจุดเข้ามาหาจุดตัดขาดทุนครับว่ามีความกว้างเท่าไหร่ ถ้าแคบครับ ตรงนี้แคบแล้วมันคุ้มค่าต่อการเสี่ยง จุดที่ทำกำไรครับ เราจะวางไว้ตรงบริเวณแนวรับหรือว่าแนวต้านโซนถัดไป ถ้ามีความเป็นไปได้ครับ ถ้ามันคุ้มเสี่ยงเราจะเข้าไปเทรดตรงนั้นเลย แล้วก็2ครับ ก่อนที่เราจะกดออเดอร์เราจะต้องคำนวณก่อนว่าเราจะมีการบริหารจัดการเงินอย่างไรครับสมมุติว่าเงินทุนมี10,000เหรียญในพอร์ตตรงนี้นะครับการที่เราจะเข้าไปเทรดเราจะมีกฎในการเข้าไปเทรดคือกฎ 2% โดยใช้ความเสี่ยงต่อออเดอร์แต่ละออเดอร์นะครับใช้ 2% คือยิ่งต่ำก็ยิ่งดีครับบอกได้เลยว่ามืออาชีพส่วนใหญ่เขาใช้ความเสี่ยงที่ต่ำมากๆครับในการเข้าไปเทรดแต่ละครั้งเพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าการเทรดครั้งนั้นน่ะมันจะชนะหรือแพ้ใช่ไหมครับแต่พอถ้าระบบเทรดของเราดีมีโอกาสมี win rate ที่สูงมาก ประมาณ 60% คือเราเทรดไปประมาณ100ครั้งนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าครั้งไหนจะแพ้ใช่ไหมครับแต่ถ้าครบ100ครั้งแล้วเนี่ยผลรวมแล้วเราจะมี win rate อยู่ที่ 60% ก็คือเราจะกำหนดความเสี่ยงให้มันต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับ การที่เราเสี่ยงน้อยๆนะครับแล้วก็มองเรื่องของความเสี่ยงเป็นหลักเราจะเรียกว่าการเสี่ยงแบบนักลงทุนครับนักลงทุนก็จะมองเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็ความคุ้มค่าที่จะได้รับเป็นหลักนั่นเองนะครับข้อ3ครับพอเรามีระบบเทรดออกแบบแผนก่อนเข้าเทรดแล้วข้อ3โดยส่วนใหญ่แล้วมือใหม่จะเป็นทำไม่ได้ครับก็คืออาจจะต้องบอกว่าต้องทำตามวินัยนะครับระบบว่ายังไงแผนของเราว่ายังไงเราจะต้องทำตามแผนของเราให้เป๊ะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับคือถ้าเห็นราคาเริ่มผิดทางติดลบเราจะไม่กังวลเราจะไม่เครียดเพราะว่าเราได้ออกแบบแผนมาแล้วเราจะรอให้เป็นไปตามแผนถ้าราคาโดน SL ครับ ก็คือโดน cut โดน stop loss คือถ้าราคาโดน stop loss ขาดทุนไปแล้วนั่นก็คือเราจะแลกมากับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วเราจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเรายอมแลกก่อนที่จะได้รับมาถูกต้องไหมครับ แล้วก็พอราคาเริ่มเห็นกำไรครับพอเริ่มถูกทางไปเรื่อยๆครับอย่ารีบปิดนะเพราะว่าถ้ายังไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เพราะว่าถ้าปิดไปก่อนแล้วเราจะรู้สึกเสียดายขายหมูถ้าเป็นไปตามแผนเราจะได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับก็ปล่อยให้เป็นไปตามแผนนั่นเองครับทั้งหมดนี้นะครับมีอยู่3ข้อด้วยกันก็เป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาแชร์กับทุกท่านขอสรุปนะครับในช่วงท้ายนี้ข้อ1ก็คือเราจะต้องคิดถึงระบบของเราเป็นอันดับแรกว่า ตลาดที่วิ่งอยู่ณปัจจุบันนี้เราจะใช้ระบบอะไรเข้ามาเทรด2ก็คือ พอเรามีระบบเทรดเราใช้ระบบเลือกระบบมาแล้วเราจะต้องออกแบบแผนก่อนที่เราจะเข้าไปเทรดแผนข้อแรกก็คือจุดเข้าตำแหน่งในการเข้าเทรดจะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงเป็นหลักครับจุดเข้าไปหาจุดตัดขาดทุนแคบไหมถ้าแคบแล้วมองเรื่องของความคุ้มค่าถ้าคุ้มค่าเราจะเข้าไปเทรด2ก็คือก่อนที่จะกดออเดอร์ต้องคำนวณเงินก่อนที่จะเข้าไปเทรดความเสี่ยงจะต้องน้อยที่สุดต่ำยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับจะเรียกว่าเป็นการเสี่ยงแบบนักลงทุนข้อ3ครับทำตามวินัยทำตามแผนครับวินัยมีวินัยให้มากที่สุดทำตามแผนให้มากที่สุดครับพอเริ่มติดลบเราจะทนถือทำตามแผนถ้าขาดทุนเราจะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั่นเองครับถ้าเห็นกำไร รันตามแผนครับทำตามแผนเราจะเห็นว่าเราจะคุ้มค่าก็ต่อเมื่อเรามีความอดทนแล้วก็ทำตามแผนมีวินัยให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องราวที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านอาจจะเป็นการพูดเล่าเรื่องนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็นหน้าตาผมอาจจะเห็นแค่กราฟนะครับถือว่าเอาเป็นมุมมองไปใช้ละกันนะครับเป็นมุมมองที่เป็นสิ่งดีๆที่ผมนำมาแชร์กับทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและชมนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ